โอ้ เฮ้ย เดี๋ยว แมปไม่โหลด <laughs> รอสักครู่นะครับ เฮ้ย โอ้ เป็นครั้งแรกที่เรามาที่โมเตลแห่งนี้นะ หลังจากไปทำงานมาแล้วก็มาเที่ยวเลย สวัสดีครับ คุยกับพนักงานต้อนรับ โอเค ขอเป็นแปลไทยแล้วกันนะ เพราะผมขี้เกียจอ่านนะ <laughs> ขี้เกียจแปลเลย ยินดีต้อนรับสู่โมเตล โมเตลที่ดีที่สุดในที่นี้ ใช่ ฉันทำการจองไว้แล้วนะ เอาล่ะ นี่คือกุญแจห้อง6ของคุณ ขอให้มีความสุขที่พักของคุณ โอเค มีวิทยุด้วยแต่ไม่เปิดดีกว่ากลัวลิขสิทธิ์ <laughs> โอเคครับ ไปตามไอ้นี่ใช่ไหม โอเค งั้นเราไปกันดีกว่า เราได้สัมภาระมาแล้ว โอ้ย มีของที่เล่นในเครื่องเล่นอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับ นี่ใช่ไหม ปลดล็อกห้อง6 เราอยู่ห้อง6ใช่ไหม เปิดเข้าไป วางกระเป๋าไว้บนเตียง วางไปเลย ว้าว มันอาจจะแปลมั่วนิดนึง ผมต้องพยายามอ่าน ว้าว แน่นอนว่ามันหนาวมาก อะไรสักอย่างเลย เปิดเครื่องทำความร้อนเหรอ ไอเนี่ยใช่ไหม หุ้ย สั่งพิซซ่า โทรศัพท์พิซซ่าครับ กินพิซซ่าดีกว่า ตืดตืดตืด เฮ้ย เราอยากจะสั่งพิซซ่า3ชิ้นน่ะ โอ้ย แน่ใจแล้ว คุณจะจ่ายด้วยบัตรหรือเงินสด เงินสด โอเค เราจะจ่ายด้วยเงินสดนะ เราพอจะมีตังค์ <laughs> โอเค เตรียมเงินสดให้พร้อมก่อนที่เราจะไปถึง นั่นแหละ เตรียมเงิน เอาไปดูข้างนอกกันไหม ในบ้านเรามีอะไรบ้าง ในห้อง มีทีวี เฮ้ย ตกใจเบิด เฮ้ย คุณใคร นี่คือห้องฉัน แขกโมเตล พวก ฉันคิดว่านายมาผิดห้องนะ นี่คือห้อง6นะ เห็นเลขไหม ห้องเราเนี่ย โอ้ย ฉันขอโทษอย่างมาก ฉันเห็นป้ายรหัสผิด ฉันอยู่ห้อง9อ้าว โชคดีนะ ขอให้มีคืนที่ดี โอเค หูทีโพสไปเลยเว้ย อ้าว ประตูปิดเข้าไงวะเนี่ย อ๋อ นายอยู่ห้อง9อะ น่าสงสัยนะเนี่ย นั่นเกิดจะทำให้ฉันหัวใจวาย โอเค ใช่ เหมือนกันเมื่อกี้ ตกใจเบิด ไว้ตรงนี้ มีเงื่อนงำ มีป้ายอยู่ตรงนี้ อันนี้ห้องอะไร เปิดไม่ได้ มีอะไรอยู่เนี่ย ไม่มีอะไรเลย มีเทปเหรอ มีเทป เทปกาวอยู่ตรงนี้ เปล่าเราเฮ้ย อ๋อ บริการส่งพิซซ่ามาแล้ว นี่คือพิซซ่าของคุณ ขอบคุณครับ ดูหน้าพนักงาน ขอบคุณ ขอให้มีคืนที่ดี โอเค อ้าว นี่ไงพิซซ่าอุ้ย คุ้นๆนะเนี่ย Beauty Butter ปิดไป โอ้ รถไปแล้วครับ <coughs> มัน อุ้ย อ๋อ เราเปิดเอง <laughs> สงสัยว่าสถานที่แห่งนี้สะอาดแค่ไหน พื้นดูดี แต่ว่าฉันไม่เคยตรวจสอบเตียง ตรวจสอบเตียง อุ้ย โอ้โห แมลงสาบ โอ้ my god โอ้ย โอ้ my god ตกใจเนี่ยโหตัวใหญ่มาก แมลงสาบประเทศไหนวะเนี่ย ไปที่ในแผนกต้อนรับและขอสเปรย์แมลง โอเค เดี๋ยวเจอแมลงสาบตายแน่ ขอสเปรย์แมลงหน่อยครับ โอเค ตาย จัดแมลงสาบปิดประตูด้วย สเปรย์แมลงสาบ ไปซะ ตัวยังใหญ่ ใครกลัวแมลงสาบขออภัยด้วย มันค่อนข้างที่จะใหญ่เลย <laughs> หวังว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้ายนะ ไปข้างนอกได้ไหมเฮ้ยออกไปได้ เอาไปดูหน่อยดีกว่า เอาไปดูชั้นอื่นอ่ะ เพลง ปิดเลย <laughs> ลิขสิทธิ์แน่ เพลงมาจากไหนอ่ะ มีคนเปิดเพลงนะครับ ฉันจะขอให้พวกเขาปิดมัน โอ้ อยู่ข้างบนนี่เลย เฮ้ย มีห้องปิดตายด้วยครับ เหมือนจะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นที่ห้องนี้ อ๋อ ห้อง 11 นะครับ เปิดเลย อุ้ย คุณต้องการอะไรเนี่ย ใช่ เสียงเพลง Is Way Talk Go <laughs> เอ้ย คุณปิดเพลงได้ไหม มันน่ารำคาญแล้ว มันดึกแล้วเนี่ย รู้ไหมเนี่ย เข้าได้ไหม โอเค ปิดก็ได้ ใครก็ตามที่แพ้หมายความว่าไงวะ แต่ห้องอื่นก็ น่าสงสัยอีกแล้ว แล้วหน้ามันดูแบบคุ้นๆ <laughs> มันเคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลย ทำไมห้องแรกปิดอย่างเงี้ย ปิด ปิดดิ มีนาฬิกา super jump scare อ้าวนึกว่านาฬิกา เปิดทีวีนะครับ ดูทีวี jump scare ไม่มี หุ้ย เฮ้ย มีม เฮ้ย โอ้โห ชายชาตรี โอ้โห มีม นี่ต้องดูอะไร เฮ้ย เพลงน่าจะไปแล้วครับ เปิดเสียงก่อน เกิดอย่างขึ้นวะ พลังงานดับ แจ้งพนักงานต้อนรับเปิดประตูไป เฮ้ย อ้าว ใครวะนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวกลับมา แจ้งพนักงานต้อนรับก่อน โอเค เราก็จะพูด ปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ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 ๊บใช่ไหม สวัสดีจะช่วยอย่างไร ไอ้นี่มันไข่วะเนี่ย หัวหม้อ ไอ้หน้าหม้อ เฮ้ย โอ้ ตรงนี้เนี่ยครับ เฮ้ย มีกุญแจห้อง6กับห้อง2นะครับ ที่หายไป ห้อง6คือห้องเรา ห้อง2คือห้องอะไร แล้วทำไมห้องอื่นไม่หายไปด้วย ฉันต้องกลับไปที่ห้องละ อุ้ย มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม เมื่อกี้เราโดนวาร์ป เฮ้ย น่าคุ้นอีกแล้ว ฉันอยากจะขอโทษสำหรับ ปัญหาในห้องของคุณ อ๋อ ผู้จัดการโมเตลนะครับ คุณสามารถพักฟรีในวันพรุ่งนี้ได้ เฮ้ย เราได้พักฟรีว่ะ โอ้ my god พิซซ่ายังไม่ได้กินเลย ขอบคุณครับ ไว้เจอกัน โอเคครับ เจอกันครับ เจอกัน ไปเลยครับ ไป น่ากลัวชิบเป่งเลย อ้าว เจอกัน นี่อะไรวะเนี่ย โทรศัพท์ กลับห้องครับ กลับห้อง เอาเข้าห้องไม่ได้ เอ้า มันบั๊กปะเนี่ย หยิบโทรศัพท์เหรอ สวัสดี ห้องนี้คือห้อง6ใช่ไหม มีคนอยู่ในห้อง ครัวที่ต้องการให้คุณมาพบพวกเขา ห้องครัวเหรอ พวกเขาเนี่ยมีหลายคนโดนดักเลย ดักทืบ โอ้ เปิด เฮ้ย อือหือ อะไรวะเนี่ย มีโน้ตตรงนี้ครับ เอาให้เราหยิบโน้ตหรือมีดไว้เนี่ยอุ้ย พัก ตรวจสอบโน้ต พบกับฉันในห้อง1โอเค น่าจะเริ่มแล้วแหละ <laughs> แล้วเมื่อกี้มันตัวอะไรวะเนี่ย สะดุ้งเลย ไอ้นี่ยังอยู่ สวัสดีครับ เฮ้ย โอ้ ฟังเพื่อนบ้านที่น่าสงสัย น่าสงสัยนะเราเนี่ย ฉันรู้ว่าคุณจะมา คุณเป็นคนเดียวที่จะฟัง ฉันหวังว่า คุณรู้ไหมว่ามีบางอย่าง เกี่ยวกับเรื่องนี้ สถานที่แห่งนี้ ผิดปกติด้วย แต่ได้ยินข่าวลือว่ามีผู้คนจำนวนมากถูกฆ่าที่นี่ จะขอแนะนำให้คุณออกไปจากสถานที่นี้ ไม่งั้นคุณจะโดนผมฆ่า เอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ตอนที่คุณยังมีโอกาส โอเค ว้าว ตรงไปตรงมาคนนั้นต้องบ้าไปแล้ว <coughs> เฮ้ย โง่จริงๆ <laughs> เขาเตือนก็ไม่ฟัง จริงๆ จริงๆแล้ว ตรงไปตรงมาในขณะที่เราอยู่ข้างนอกจะเป็นการดีที่สุดที่เราพูดคุยกับแขก บางทีพวกเขามีประสบการณ์ที่นี่และเราสามารถรับรู้ข้อมูลบางอย่างได้ แห่งสถานที่แห่งนี้ โอเค คุยกับนักธุรกิจ เฮ้ย อย่าบอกนะว่า นั่นไง ไอ้หน้าหม้อ คุณเคยมีประสบการณ์ ประสบปัญหาใดๆในห้องโมเทลของคุณจนถึงที่คุณอยู่ที่นี่หรือไม่ มันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง ยังไม่รู้เลย ใช่แล้ว ฉันมาที่นี่หลังจากวันที่ยาวนานในการค้าปลีกของฉัน คุณจะรู้ได้ไงว่ามีปัญหาในโรงแรมของฉัน อ้าว เราจะไปรู้ โอ้ย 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 เอา แหลก แหลก เอา คือว่าฉันมีประสบการณ์บางอย่าง เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อ๋อ แปล เอา <laughs> ขอโทษครับ ปัญหาที่นี่ก็คือฉันไม่มีห้องน้ำ ฮะ อะไรนะ คุณต้องการความช่วยเหลือไหม ฉันหวังว่าคุณจะโชคดีสำหรับ ตลอดที่คุณอยู่ที่นี่ โอเค เจอกันครับ ไม่เห็นพูดอะไรเลย หน้าโม่ ด้านหลังมีอะไรไหม เผื่อมี Easter egg ไม่มีอะไรเลย ปึ๊บ อุ้ย โดนว้ามาอีกแล้ว เงียบ เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะน่ะ ดูเหมือนมันจะมาจากห้องน้ำ เสียงน้ำอ่ะ ห้องน้ำเนี่ยเหรอ ห้องน้ำปะ ตบสำรวจห้องน้ำของคุณ เปิดปุ๊บ ไม่มีจัมป์สแกร์ อุ้ย ท่อน้ำอ่ะ โอ้ ยอดเยี่ยมไปเลย <laughs> การรั่วไหลของน้ำ เก่าจริง ไอ้โมเตลนี่ ไม่คิดจะซ่อมหน่อยเลย หยุดการรั่วไหล เอ้า อยู่ตรงนี้พอดี โอเค ผ้าขนหนู ทำความสะอาดบ่อน้ำครับ โอ้ มีหลายอย่างเตรียมพร้อมให้เลย เราไม่ได้อาบน้ำเลยเนี่ย ฉันหวังว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้าย เออ สองรอบแล้วนะพูดเนี่ย <laughs> ในที่สุด ได้ไปอยู่แบบชิวๆในห้อง และดูทีวี โอเค มาดูทีวีกันอีกรอบครับ ดูทีวีไป เฮ้ย มีม มีแต่มีมมันไปหมดเลย ติดเล่นเหมือนกันนะเรา เฮ้ย เฮ้ย สถานการณ์แจ้งเตือนฉุกเฉินนะครับ เกิดอย่างขึ้นวะ น่าคืออะไรวะนะ มีคนแฮ็กทีวีอ่ะ มันอาจจะเป็นแค่การเล่นสนุกของเพื่อนบ้าน ไปนอนดีกว่า เฮ้ย นอนแล้ว ปึ้ง jump scare นี่ เบลอ หน้าเบลอ เฮ้ย เสียงใครกรี๊ดวะ โอ้โห ตื่น ตื่น โอ้ย ละเมอ โอ้ย เอ้า เบอร์ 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 เอ้า เบอร์ เสียงอะไรอ่ะ ง่วง เปิดประตู พยายามจะคิดว่าเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เสียงผู้หญิงนะครับ เฮ้ย รถตำรวจมา มาห้องเรา What the heck เฮ้ย สวัสดีครับ แช่แข็ง อ้าว ฟรีซ ฟรีซ อ้าว อยู่นิ่ง อยู่นิ่ง อยู่ตรงที่คุณอยู่ตรงนี้ เสียงนั่นมันอะไร ได้ยินด้วยตำรวจ สถานีตำรวจอยู่ใกล้ๆนี่แหละ ไม่ใช่พวกเรานะ ฉันคิดว่ามันมาจากห้องอื่น ไม่ใช่พวกเรา ก็มีแค่เราแค่คนเดียว โอเค มาพร้อมกับฉัน ตอนนี้เลย โอเคครับ ตำรวจหน้าตำรวจมันคุ้นๆน่ะ มีแต่คนหน้าคุ้นน่ะ <laughs> เหมือนเราเคยเจอที่ไหนมาก่อนน่ะ แค่เปลี่ยนบทบาท ในห้องหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย เอ้า เอ้า เพื่อนบ้านคนนี้ ที่คุยกับเราตอนนั้นนะครับ โอ้ไม่ เขาตายแล้ว เราทำอะไรดีต่อไป ทำไมเลือดเขียวอย่างนี้วะเนี่ย เซนเซอร์ กับเรื่องของคุณแล้วอยู่ที่นั่น ฉันจะโทรหานักสืบ โอเค โอ้ my god เกิดการฆาตกรรมเกิดขึ้น เสียงรถตำรวจยังอยู่ อยู่ในห้องของคุณโอเคโอเคโอเค เฮ้ยรถตำรวจไปแล้ว อุ้ย เอ้าเพื่อน เอ้าคนนั้น เฮ้ยฉันเป็นคนที่มาจากโมเตลพวกเราเจอกันก่อนหน้านี้จำได้ไหม คนจากห้อง9ใช่ไหม มีคนถูกฆ่า ฉันกลัว ฉันขออยู่กับคุณได้ไหม ได้ครับได้เข้ามาเข้ามา อืมอืมอืมไม่ได้ไว้ใจแล้วไม่ให้เข้าเลยไหม อย่าเข้ามา แน่นอนอย่าก่อให้เกิดปัญหาใดๆ แล้วเราไว้ใจด้วยนะประเด็น นี่คือคนที่เคยทำให้เองกลัวเนี่ย ปิดประตูด้วย โอ้ ฉันแนะนำให้คุณปิดหน้าต่าง ไม่อย่างไม่ดีกำลังซ่อนอยู่ข้างนอกฮะ รู้ได้ไงวะ เพราะว่าเองจะฆ่าฉันในห้องนี้ <laughs> หยิบไม้กระดานว่านะไม้กระดานมันแปลกๆทำไมมันตั้งอยู่ที่แบบ ปิดครับ ปิดหน้าต่าง ปิดไป การปิดหน้าต่างนี่มันคุ้นๆ เหมือนที่อยู่บนหัวเรา ขอบคุณอ้าวแค่นี้ หวังว่าเราจะได้เจอกันอีก ที่นี่ ฉันจะกลับไปละ โอเคครับเจอกัน โอเค ห้องน้ำ น่ากลัวว่ะมีจับสแกร์ไหม เขาพูด เขาใช้เวลานาน เกินไปอ๋อเหมือนว่าเมื่อกี้เขาจะไปสำรวจเฉยๆหรือเปล่า ผมแปลผิดนะครับ สำรวจสิ่งที่เกิดขึ้น งั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนก่อน ขึ้นไปดูชั้น9ใช่ไหมห้อง9ห้อง9ห้อง11ไอห้องหน้าเหมือนฆาตกร ห้อง9ห้อง9ไม่มีอะไรนี่หว่า เปิดเข้าห้องไม่ได้ ไหนลองไปดูห้อง เฮ้ยยังอยู่ไหมเนี่ย ไอ้หน้าหม้อไม่อยู่แล้ว เหรอครับ อ้าวหายหมดเลยเว้ย อ้าว เกิดอีหยังขึ้น ฮะ นี่นาย ฆาตกรจริงด้วยว่าแล้วใช่ไหมเนี่ย ผู้จัดการนี่หว่า คุยกับแขกโมเตล พวกหนีตัวนี้ ผู้จัดการโรงแรม ตายแล้ว เราต้องออกจากที่นี่ เฮ้ยฮะ วิ่งเพื่อชีวิตเลย ตัวขอช่วยเหลือ เอ้าหายไปไหนแล้ว อ๋ออยู่ตรงนั้น บั๊กใช่ไหมนะ ช่วยเหลือด่วนกำลังจะมา stand by โอเคเฮ้ยมันขึ้นมา ขึ้นได้ไหมนะเฮ้ยมันขึ้นไม่ได้ โอเค รอ30วิ ป้า30วิเลยเหรอแล้วต้องอยู่เวลาจนถึง30วิอ่ะ เอาชีวิตรอดรอจนกว่าเฮลิคอปเตอร์จะมาถึงงั้นเราก็อยู่ตรงนี้แหละ แปลกว่ะ มาจากไหนวะเนี่ยหวังว่าจะมีการเล่า งง ตกใจเลยเมื่อกี้อ่ะอยู่ๆกวางก็มาเฮ้ยเฮลิคอปเตอร์มาแล้วไปเร็ว ไปครับไปครับปั๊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 บปุ๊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 บอุ้ยมันมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นไปดิเออ เงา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  คุณหนีไปแล้วทิ้งความหวาดกลัวของคุณของ monster ไว้ข้างหลังอย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่จุดสิ้นสุด กับไหน นี่จะอาจเป็น good ending ใช่ไหม โอเคเอาละครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ ก็ อะไรวะเนี่ยค่อนข้างงงนะมันดูไม่ค่อยมีมันดูเหมือนมีอะไรแต่มันก็ไม่มีอะไร <laughs> อยู่ๆก็มีกวางโผล่มางงเลย <laughs> เจอกันนะแฮมสเตอร์